ต้องเป็นซูเปอร์สตาร์ไหม
โต้งไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ครับโต้งมันแค่เศษดิน
<laughs>
ทำไมโต้งไม่นอนครับวันนี้ตี 2แล้ว มาจากไหนครับ
เมื่อกี้โต้งเดินลงมาปิดไฟแลนด์มาร์คปิดไฟวันวานครับก็เลยเดินชูแวมไม่
อ๋อ
อ๋อ
นี่เผื่อมีมอไซค์ได้ยืมไป
ก็เลยเห็นวงเล่าก็เลยมันแจม
ซื้อบุหรี่ ใช่ครับ
มาดูแลสถานีให้ลูกพี่วะ
<laughs>
อะไรนะครับ
มาดูแลความเรียบร้อยให้ลูกพี่ใช่ไหม
ใช่เพราะวันนี้วิญญาณลาบานูนเข้าสิงโต้ง
เออ
โอ้ยค่ะเอ้ย
โต้งก็เลยได้เป็นยาม
วันนี้วันอาทิตย์แล้วจาตง
<laughs> มือมองฟ้าปะ
ครับผม
ดูเครื่องบินกลับก่อน
ยามมือมองฟ้าไหม ร้องดิยามอ่ะ
วันนี้จะนอนง่ายไหมครับ
วันนี้คิดว่าประมาณตี 3:30ครับ
ฟงไหมวันนี้ฟงไหม
โป้งเรียบร้อย
<laughs>
<laughs> ว่ายานถือบังฟังล่ำอีกวะ
วันนี้ วันนี้ฟงไหม
ถือบังฟังล่ำเด้
จะปาก
โต้งไม่ได้ทำอะไรผิด
จะปากแห้งเด้อถือเด้อ
ถือบังฟังล่ำอีกได้วันนี้
โต้งไม่ได้ทำอะไรโต้งบริสุทธิ์
เมื่อนั้นเมื่อวานนี้ได้ยินข่าวว่าถือบังฟังล่ำมันนะ
ไม่ครับไม่
เมื่อใดได้ถือบังฟังล่ำ ลูกพี่ แล้วว่าเอาไปอันไว้ทัตักอิหยังซดน้ำแกงอ่ะ
แต่ว่าเคยถืออยู่แม่นบ่
ประจำ
<laughs> จำบ่ จำจักมือ
สอง
<laughs> โอ้ย <laughs> อันนี้เสื้อใครให้
เสื้อ เฮียอาร์ตให้ครับผม
เสื้อ
โต้งไม่รู้ว่าโต้งจะใส่ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า
ใส่ได้อยู่เบอร์ M
ไม่
เบอร์ M เบอร์ M ใส่ได้พอดี
เสื้อ มันมียี่ห้อเสื้อ
เดกี้
เพราะโต้งมันเป็นพวก
คนไม่มียี่ห้อ
โนเนมพวกไม่มียี่ห้อ
เออ
โอ้ได้เสียงาม ใส่แค่มือเดียวได้เนี่ยโอนให้โต้งเลยได้เนี่ยเสื้อตัวนี้
สวย โอ้
ผมใส่สองมืออยู่
เออแต่ว่าถ้าจะซักมันบ่
เข้าวุฒิก็ บอกเข้าวุฒิก็ชิ้นมือเดียว
เออไปซักเอาเด้อ
มืองานกลางเต็นท์มือเดียวเลยล่ะ
ครับผม
เออ ได้ใส่เสื้อรอเดี๋ยวเนาะบัดนี้
ครับผม
ไม่ได้ใส่เสื้องามนะบัดเนาะ
โจรหน้าตาโจรแต่ใส่เสื้อสวยนี่ ไม่เข้ากันนะครับ
<laughs> ดูแลความเรียบร้อยเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับผม ท้องทุ่งนาของเราเรียบร้อยดี
ไอ้นำโชคอยู่ตรงไหนนำโชคอ่ะ
นำโชคอยู่ในคอก
เออ
ไม่เอามาปล่อยแถวนี้แล้วเหรอ
ไม่ครับไม่เพราะว่า
เมื่อนั้นน้ำหายังไงมันไปเสียทางใดเมื่อนั้นไปน้ำมันหอดใส่
บังมัดรอเอาอีกแล้ว
ที่นำหาจริงๆนะฮะ
หลังบ่
เขาเอามาผูกไว้นี่
เออ
ใครก็ไม่รู้มาผูกนะ
เออ
เอามาผูกแล้วมันส่งซิกบอกโต้ง
ทำไงทีนี้
ต้องเป็นห่วงน้อง
เออ
ไปตาม
ไม่ใช่ตัวเองทำหายเหรอ
ก็เลยไม่เห็นพอดีใช่ไหม
อือหือ
ไม่ใช่ตัวเองไปปล่อยน้องเที่ยวเล่นแล้วทำหายเดี๋ยว
ไม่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 
แล้วเขาแบบไปเจอเลยเอามาผูกไว้รอ พ่อแมนบอก
น่าจะนำโชคน่าเขาน่าจะไปเอานำโชคมาแล้วมาผูกเนี่ย
อืม
ไอเราก็ ร้อนหนาวหนาว
มันหายเจ็บขาหรือยัง
น้อง
ผู้จัดการแท็กซี่
หายใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เดินได้แล้ว
เออวันนั้นเห็นลูกพี่เรียกให้เรียกหมอให้พี่โทรหาหมอมาฉีดยา
อือฮึ
ให้นำโชคว่ามันปวดขา พี่
ตอนนี้ ตอนนี้จะตี 2แล้ว
ครับผม
ลูกพี่ไปอยู่ จวด
จวด
<laughs> โอเคสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs>